ก่อนอื่นพวกเราต้องปกป้องตัวเองจากไฟแห่งความโกรธของนิคาดอร์ให้ได้ก่อนแคสโตริสถ้ามีอะไรไม่คาดฝันต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของเขาทั้งสองคนก่อนส่วนฉันหาทางออกเองได้อยู่แล้วรับทราบแล้วงั้นก็ออกเดินทางกันเถอะขอบคุณสำหรับการเสียสละอันกล้าหาญของคนทั้งสองฉันน่ะจะเป็นผู้นำศึกในครั้งนี้เองอ๋อ สามจุดหนึ่ง คือบทพระนางไปช่วยกันส่วนเราเป็นอะไรเราเป็นตากล้องนะเราเป็นตากล้อง
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บ รับ Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดได้ด้วย พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และไลน์เติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop
อันนี้คืออะไรมุมมองของคนเป็นเมนเหรอแดงฉานมาเชียว <laughs> ฉันชื่อเพดิคัสฉันมาเพื่อล้างแค้นให้กับพวกพ้องชาวเคมินอสกำลังต่อสู้กับชาวโอเคมาอย่างนั้นเหรอ <laughs> เพดิคัสเสียงร้องไห้ของสัตว์ที่ถูกเชือดยังน่าฟังกว่าชื่อนี้อีกเฮ้ยทำไมทำไมต้องแรงขนาดนี้จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะชาวโอเคมาที่แสนต่ำต้อยยอมสู้จนตัวตายในสงครามดีกว่ากลับไปอย่างไร้เกียรติจิตวิญญาณของโอเคมาจะคอยปกป้องฉันเสมอพวกป่าเถื่อนโง่เง่าในเมื่อลนหาที่ตายฉันก็จะส่งเคราะห์ให้เอง
เออคอยคอยดูเงียบๆแล้วแล้วเราคอยบททดสอบดีไหม
<laughs> อย่าบอกนะว่าไอการตอบอันนี้มันมีผลอะอุ้ยไม่ได้ตั้งใจกะตอบฮ่าฮ่าย้อนกลับไปได้ปะแป๊บนึงนะขอลองหน่อยดิขอลองขอลองปิดเกมเปิดใหม่หน่อยดิอ๋อโอเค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 แล้วยังช่วยชีวิตคนได้ทุกคนเจ้าคนน่าสังเวชนี้ไปสังเวยให้แก่ชัยชนะก่อนก็เลยก็แล้วกัน อ๋อตายอยู่ดีแต่ว่าอย่างน้อยก็คือแบบมันมันคนละ feel กันอะโอเคโอเคอย่างน้อยก็โอเคท่านรู้จักข้าด้วยอย่างนั้นเหรอราชาที่ดูหมิ่นเทพข้าก็ต้องรู้จักอยู่แล้วสิข้ายังรู้อีกด้วยว่าพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อจิตวิญญาณของนักรบผมขาวคนนั้นสินะงั้นก็ดีเลยส่งนักดาบไร้ประโยชน์คนนั้นมา <laughs> แม่งไม่ไม่สามารถเอาฟิลเตอร์ความแบบไอ้นี่ออกได้จริงๆอะไม่เลวนี่แม่ผู้สูงศักดิ์ของเจ้าก็เคยใช้หอกในมือนั้นสอนให้ข้ารู้จักแต่ความเด็ดเดี่ยวในแบบในรูปแบบเดียวเฮ้ยพ่อตาไม่ได้ปะวะมาเล่นปมแบบฝั่งย่าได้ยังไงวะยังไงอะคือนอกจากจะนอกจากจะเป็นประตูเงินประตูทองกั้นความสุขระหว่างพวกเราแล้วอะยังล้อชื่อแม่ด้วยอะคิดดูดิล้อแม่ผมเหรอ หล่อจัง เฮ้ยแกอย่ามาใช้ร่างของเมียฉันในการ
ไอการมาทำให้ฉันใจอ่อนนะ
อะไรอะแทงไม่โดน ไอ้นี่เปล่าเก็บเอลเวโยกับคนที่ใช่
นายคิดว่าตัวเองมีโอกาสที่จะเอาชนะมันได้หรือเปล่าสิ่งที่ทำให้นายรู้สึกกลัวน่ะ
นี่ก็อยู่ในแผนที่พวกเธอวางไว้อย่างนั้นเหรอ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
อากิอาน่ะรู้อยู่แล้วว่าไพนอนอาจจะล้มเหลวเลยให้ฉันไปแทนเขาพวกเธอวางแผนไว้แบบนี้ตั้งแต่แรกนี่
อืมดูเหมือนนายจะเข้าใจทุกอย่างดีอยู่แล้วสินะ
ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะว่าอะไรหรอกนะแต่การเดินทางไล่ล่าเปลวไฟมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆรู้เรื่องนี้มานานแล้วเมื่อปฏิบัติดับสูญภัยคุกคามจากคลื่นทมิฬก็จะทวีคูณขึ้นไปอีกถ้าเชอร์เชสกับโอโรนิกส์ได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยฉันไม่อยากจะนึกถึงผลที่ตามมาอ๋อ ก็คืองี้ทุกคน อากิอากับทริบี้อ่ะเขารู้อยู่แล้วเว้ยว่าไมเดย์อ่ะมีปมกับบ้านเกิดเว้ยเขาจะไม่มีทางยอมแบบจะไม่ยอมเข้าไปเหยียบอะไรแถวๆแบบทดสอบของมิคาดอแน่นอน get ปะแต่แบบเอาแฟนมาล่อไงรู้อยู่แล้วว่าแบบว่าไพนอนอาจจะแบบอาจจะไม่ผ่านโอเคจุดประสงค์หลักก็คือเอาไพนอนไปล่อแล้วก็ยัดเยียดให้ไมเดย์เข้าไปเข้าไปในนั้นเว้ยนึกออกใช่ปะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไพนอนได้รับไฟมาจริงๆแล้วก็ผ่านก็ถือว่าเป็นกำไรนึกออกวะเออก็ถือว่าเป็นกำไรแต่ถ้าสมมุติว่าโอเคถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ถือว่า success ในเป้าหมายใน mission ที่ยัดเยียดไมเดย์เข้าไปในแบบทดสอบก็คือล่อไปก่อนเอาเอาเหยื่อล่อโยนเข้าไปก่อนใครจะเข้าไปช่วยก็ดูเอาละกันนี่ไง วิตัวจิ๋วเชียวเธอเองก็หัวชมพูเหมือนกันเหรอเอาละค่ะทุกคนในเฟรมนี้มีหัวชมพูทั้งหมดสี่หัวนะคะ <laughs> แล้วเป็นชมพูคนละโทนกันหมดเลยด้วยนะ มาเบลคือชมพูโทนแดงไล่ไป ไฮยาซินนะคะเป็นชมพูที่ออกโทนเย็นขึ้นมานิดนึงอ่ะแล้วก็ต่อไปฟูเฉียนก็จะเป็นชมพูโทนม่วงเลยส่วนน้องแคสก็คือเป็นม่วงม่วงแบบม่วงเลยเออเป็นม่วงชมพูเลยนะความทรงจำของที่นี่กลิ่นมันรุนแรงมากเลยนี่คือกลิ่นที่จะมีในต้นหญ้าเป็นทรายที่ปลิวว่อนและแสงอาทิตย์ที่ร้อนแรงเท่านั้น นี่มันอาจารย์อนักซาดวงตามองไม่เห็นแล้วแสดงว่าอนักซาก่อนหน้านี้ดวงตานายมองเห็นเหรอหมายถึงไอ้ข้างนั้นนะคือปกติแล้วตานายมองเห็นเหรอเพื่อแอมโฟเลียสจงตายกันไปพร้อมกับฉันซะเถอะอะไรอนักซาซัสซี่เนี่ยเราอะอ๋อไอตัวนั้นใช่ไหมจริงๆก็ใช้อะเคลอนตีก็ได้แหละเนาะไปเซอร์เชสพูดถูกแล้วเขาอยู่ที่นั่นจริงๆด้วยโอ้โหยืนอย่างนั่งอย่างแอคแล้วก็มีพ่อหนุ่มชายชุดดำที่ไม่ได้มาจากโคนันตืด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 อุ้ย cutscene สามอันเลยเหรอ อ้าว อุ้ยอะไรอะอะไรจับไปดำดำ อ๋อน้องของน้องแคส ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้ โอ้เหมือนจะสบายดีนะตันเหิงนายต้องไม่เชื่อแน่กูเกือบตายแล้วตันเหิง <laughs> ดีนะนายไม่ไปกับฉันด้วยไม่งั้นถ้าเราตายก็คงจะไม่มีใครไปไปบอกเล่าให้กับมีนาแล้วก็อีเบโกะแล้วก็เวลแล้วก็ซันเดย์ว่ากูตายเพราะอะไร <laughs> เราอย่าตายด้วยกันเลยเราผัดผัดกันแล้วกันนะเอออะไรอะไรที่มันอันตรายนะเราผัดผัดกันแล้วกันเนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะเออ อะไรอ่ะทำไมทำไมนอนแบบนี้ขอแสดงความเสียใจแก่ทุกคนที่คาดหวังให้ไพนอนเพเบิลแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้เขาได้ไปสงบแล้วนะคะทุกคนคนร้ายคนร้ายคือเบเดมอสเอื้อ ฉันเกลียดความฉันจะนอนตายก็ไม่เป็นไรแต่จับคนร้ายคนนั้นให้ได้ชี้นิ้ว <laughs> อ๋อมันเป็นท่าของออก้าในไพนอนตอนตายจริงเหรอคือฉันไม่ได้ตามฉันไม่ได้ตามกันดั้มเลยไม่รู้มีมก็เข้าใจใส่เนาะเออก็ก็ก็เข้าใจใส่เนาะภายนอกดูจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองศักดิ์สิทธิ์แต่สุดท้ายก็เก็บงำนิสัยแบบวัยรุ่นเลือดร้อนเอาไว้ไม่ได้สินะไม่เดบอกพวกเรามาซิว่านายกับไพนอนทำเรื่องโง่ๆอะไรไปบ้างแม่ครับผมไม่ได้ทำเรื่องโง่ๆนะครับสิ่งที่ผมทำแม่จะบอกว่าผมโง่ได้ยังไงถ้าไม่รังเกียจแล้วก็พวกเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าไหมดื่มอะไรหน่อยไหมเพื่อนยากช่างมันเถอะอันนะนายยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอผู้กอบกู้ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจทำอะไรไม่ดีสักอย่างฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยผู้กอบกู้ที่เก่งกาจสุดท้ายก็ยอมออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วสินะ มันเป็นคำตอบแบบไหนกันล่ะเนี่ยไม่มีอะไรนี่ก็แค่เลียนแบบท่าทางปกติของนายเอง ไมเดย์รู้ไว้นะเนี่ยคือท่าทางปกติของนายเว้ยไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายพิเศษจากตัวนายเลยอะนายผ่านการทดสอบของครึ่งเทพแล้วเหรอพิธียังไม่ทันได้เริ่มเผื่อจะลืมไปนะว่าฉันเพิ่งพานายออกมาจากบททดสอบไม่นานนี้เองฉันไม่ลืมหรอกนาไม่ต้องขอบคุณนะแสงสุดท้ายแห่งราตรีที่ไม่รู้จบไม่สยบยืนหยัดนั่นก็คือโอเคมากนี่จะมาไม้ไหนอีกเนี่ยจู่ๆก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยอยากจะร่ายบทกวีซะหน่อยเท่านั้นเองอย่าบอกนะว่าเจ้าชายแห่งเคมินอสไม่เข้าใจบทกวีอ่ะด่ากูโง่อีก <laughs> วันนี้ฉันจะมาสอนมารยาทชาววังพวกนี้ให้กับนายเองก็หมายความว่าไพนอนเป็นคนท้าด่วนแต่ดันบอกพวกเราว่าไม่ได้มอสเป็นคนร้ายเหรอแล้วก็ขยันจี้จุดซะด้วยนั่นน่ะสิด้วยเหตุนี้ศึกอบความร้อนที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนก็ได้เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปความมุ่งมั่นของเขาทั้งสองคนนั้นสุดยอดมากเจตจำนงอันแรงกล้าทำให้ไอน้ำเปลี่ยนสีฮะในเมื่อไม่เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างและไหนๆก็ว่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับราชาดีไหม เมื่อกี้แม่งเหมือนบทอัศจรรย์เลยอะมวลไอน้ำได้ล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าบดบังแสงอาทิตย์เลยเหรอแช่น้ำเออแช่น้ำจนน้ำเปลี่ยนสีอะไรวะน้ำเปลี่ยนสียังจำตำนานกอโกล่าราชสีห์ที่นักรบชราคนหนึ่งเคยเอ่ยถึงได้ไหมอันที่จริงตัวเอกของเรื่องเล่าราชสีห์ไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่ยิ่งใหญ่แต่ยังมีออลิกอีกตัวหนึ่งที่พอจะทัดเทียมกับมันได้ราชสีห์คิดว่าจับออลิกเป็นอาหารกลางวันส่วนออลิกก็เห็นมันเป็นกำแพงสูงตะหง่าตาสำหรับการท้าทายที่ทั้งสบประมาทและทั้งกดดันออลิกสาบานว่าจะใช้เขาบนหัวโค่นมันอ่ะโอเค ออลิกกับราชสีห์ต่อยกันที่ราบอ่ะแล้วไงต่อดังนั้นสัตว์ทั้งสองจึงได้เริ่มการต่อสู้และไล่ล่ากันในดินแดนรกร้างอยู่เป็นหมื่นหมื่นพันพันปี มันไล่ตามอยู่ข้างล่าง มันไล่ตามมาติดติดอันนี้คืออะไรเขียนบทอัศจรรย์เหรอหรืออะไรอันนี้คือเขียนบทอัศจรรย์เอาล่ะในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาที่เร่าร้อนที่สุดของวันโชคชะตาอันทรงพลังได้ตามมาตามคำเรียกร้องทั้งสองคนให้ฉันลดอุณหภูมิลงหน่อยดีไหม ชายหนุ่มสองคนบ่อน้ำพุร้อนที่อบอ้าวจ้องหน้ากันด้วยความรู้สึกที่ผิดแปลกไปจากเดิมมีใครบางคนรู้สึกหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วอาจจะมีใครคนหนึ่งที่คิดเกินเพื่อนฉันกับเมียแค่แช่น้ำพวกแกคิดอะไรกัน วาย มาสักทีนะ แล้วคือไงให้อนักซาแบบฉายฉายฉายเดี่ยวให้นักปราชญ์ฉายเดี่ยว อ๋อสู้เลยเหรอถ้าพวกคุณยังไม่มาอีกไททันตรงนี้คงคิดจะปิดชีพฉันจริงๆแน่ๆมนุษย์ที่แสนอ่อนแอการรักษาร่างกายของตนเองเอาไว้ในคมดาบนั้นยากกว่าการชี้แจงให้กระจ่างเสียอีกนะคือทุกวันนี้ก็คืออนักซากลายเป็นกลายเป็นร่างทรงให้เซอร์เชสแล้วถูกไหมอยากจะบอกว่าให้แทงมาที่กระดูกสันหลังด้านหลังของฉันข้อที่สิบนะคือตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าอนักซาเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนพวกการ์ตูนโชเนนแต่ก่อนอะที่แบบว่าใช้นางเอกเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยเออพระเอกใช้นางเอกเป็นร่างแล้วก็แบบว่าสวมตัวเองเข้าไปแล้วก็ต่อสู้กับหุ่นยนต์ต่อสู้กับตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยในที่สุดก็สำเร็จแล้ว <laughs> อุ๊ย รอยยิ้ม อ้าว What มันแหกสภาพดุลไปจืดเลยนะผู้กอบกู้ รอยยิ้มนั้น ว้าวอู้โคตรเบียว ว้าว กระชากใจวะล่ะกระชากใจไหมผู้ไร้เงา โกงเกินโกงเกินโกงเกิน เฮ้ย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  อุ๊ย อันเนาะอันเนาะ อ่ะแล้วรู้ด้วยไง คิดไปเองปะวะ โอ้ โอ้ โอ้อันนี้คืองบหมดไปกับฉากเมื่อกี้หรือเปล่าประกันเคบิออสได้ต้อนรับเทพตนใหม่แล้วอือ ฉันฉันฉันไม่รู้ฉันคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ามันเหมือนมันเล็งว่ามันอาจจะบังเอิญก็ได้ทุกคนนึกออกไหมมันอาจจะบังเอิญก็ได้แป๊บนึงกระดูกสันหลังข้อที่สิบอ่ะมุมกล้องมันจงใจให้เราเห็นด้วยใช่ปะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะจงใจซูมทำไม แต่ฉันค่อนข้างซื้อนะเว้ยไอไอไอทฤษฎีพี่ดำเป็นไอพี่มืดที่เสื้อคลุมเนี้ยเขาอาจจะเป็นไพนอนในเวอร์ชั่นที่โลกใบนี้แม่ง setting แบบมันจบไปแล้วอะไรคือโลกใบนี้มันอาจจะ setting จบไปแล้วแล้วความทรงจำมันก็วนอยู่เรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่หลอมรวมให้กับโอเคมาเขาคงจะต้องเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคและที่เดียวที่จะทำให้ฉันรู้สึกเสียดายก็คือไม่สามารถใช้ช่วงเวลาพวกนั้นร่วมกับเขาได้เลยรักประชาชนอยากเป็นชาวเมืองเคมินอสจังเลย วางใจเถอะฉันจะจัดการเองยังไงก็เถอะยังไงฉันก็ต้องไปหาพวกเขาเพื่อหาคำยืนยันว่าพจนานุกรมของชาวเคมินอสมีคำศัพท์ที่ขาดหายไปขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าปรัชญาของชาวเคมินอสไม่เคยแสดงออกผ่านทางพจนานุกรมหรอกนะแต่ถ้าชาติหน้ายังมีโอกาสแล้วก็ลองมาที่ห้องสมุดของฉันดูสิอะไรชวนเข้าบ้านอะไรอ่ะชาติหน้าอาจจะไกลไปชาตินี้ไปเลยไหมคะอยากได้แล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยอยากไปแล้วค่ะราตรีไม่ไปทางมาเยือนโอเคมากหรอกก็เพราะแบบนั้นเจ้ายืนบื้ออยู่ตรงนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะ โดนผีขี่คอขอโทษนะคุณทำโมเดลเซอร์เชสได้ทำไมคุณไม่ทำทริปบี้เซอร์เชสอาจจะมีบทอีกหลายบทอาจจะคุมที่ทำบอกตามตรงคิดไม่ถึงเลยว่าไททันแห่งเหตุผลผู้แสนโด่งดังจะมีหน้าตาเช่นนี้อู้ตายแล้วทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเจ้าทั้งนั้นแหละถ้าไม่ใช่เพราะวิญญาณของเจ้าเป็นเหมือนเม่นที่มีหนามเสียดแทงมือข้าจะกลายเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรกันคือยังไงวะถ้าเจ้ายอมปองดองซะหน่อยข้าคงไม่ต้องคอยเผชิญหน้ากับเจ้าแบบนี้และสามารถชี้แนะเจ้าได้อย่างง่ายดายมากขึ้นก็เพราะท่านดันทุลังจะฝังเชื้อไฟไว้กับข้านี่เองนี่ช่างเถอะมีอะไรก็ว่ามาอย่ามาประชดประชันกันเลยจ้าจ้าข้าก็แค่จะมาเตือนเจ้าซะหน่อยคือวิญญาณของเจ้าตอนนี้ดูไม่สู้ดีแล้วทำอะไรสักอย่างเถอะแต่ถ้าเจ้าจะไม่ทำเนี่ยเจ้าจะยกร่างนี้ให้ข้าก็ได้นะก็ไม่ติดเหมือนกันข้าอุตส่าห์เป็นคนดีบอกเจ้าแล้วเนี่ยว่าแบบตอนนี้ไม่ค่อยโอเคแล้วแต่ถ้าเจ้าจะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็เอานี้ให้ก็เอาร่างนี้ให้ข้าก็ได้นะรูปร่างในอุดมคติพี่แก โธ่อย่าข้าเพียงแต่อยากจะพูดแต่เมื่อกี้แล้วว่าสำหรับเจ้าแล้วความตายมันสำคัญสักขนาดนั้นเลยเหรอหมายความว่ายังไงกันความหมายของข้าก็คือก่อนที่ข้าจะฝังเชื้อไฟไว้ที่หัวใจของเจ้าเจ้าจะโหยหาความตายไปทำไมในเมื่อเจ้าก็เป็นศพอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะแต่จริงๆอนักซามันก็ไม่เหมือนคนจริงๆนะทุกคน